สวัสดีค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ พบกับควร ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้นะคะ มาพร้อมกับที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับสร้างอาคารพาณิชย์หรือร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตปั๊มน้ำมันเล็กๆก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มีจำนวนด้วยกันหกไร่นะคะ หกไร่สองงาน สี่สิบแปด ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาขายนะคะ ต้องการขายอยู่ที่ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ ผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ออกคนละครึ่งและราคายังต่อรองได้ค่ะ และที่ดินแปลงนี้ยาวไปถึงนู่นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ด้านหน้าของที่ดินหันไปทางทิศใต้นะคะ ซึ่งติดกับถนนเส้นบ้านศาลาลัยหนองเจ็กนะคะ ส่วนด้านหลังนี้นะคะ อยู่ทางทิศเหนือนะคะ ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากอนามัยนะคะ สองกิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนหนองขามนะคะ สี่ร้อยเมตร ห่างจากโรงงานสับปะรด อ่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนเพชรเกษม หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอบต.สามร้อยยอด สองกิโลเมตร ห่างจากอำเภอสามร้อยยอดและสถานีตำรวจ สี่ กิโลเมตร ห่างจากชายหาดสามร้อยยอด ยี่สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เช่นอุทยานสามร้อยยอด ถ้ำพญานครนะคะ ก็ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ส่วน ตัวจังหวัดประจวบนั้นนะคะ อยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้ ห้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินสำหรับสร้างธุรกิจนะคะ อย่างซูเปอร์มาร์เก็ต ปั๊มน้ำมัน หรือว่าอาคารพาณิชย์ต่างๆใดๆนะคะ ที่แปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ติดถนนสามด้านเลยนะคะ แค่เลี้ยวจากถนนเพชรเกษมมา หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ก็จะเจอที่แปลงนี้แล้วนะคะ สามารถเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ สำหรับ วันนี้ก็คงทิ้งท้ายกันด้วยคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ คลิปหน้านะคะ จะสรรหาที่ดินสวยๆมาให้ชมอีกนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ